Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER นะคะ อีกเช่นเคยค่ะ อยู่กับพัดในเกม Utopia Origin วันนี้นะคะ พัดก็จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับจุดเกิดนะคะ ของทรัพยากรในเกมเนี่ย มาบอกกับทุกคนเนาะว่าจุดไหนที่แบบเกิดเยอะๆ จุดไหนฟาร์มง่ายอะไรอย่างเงี้ย จริงๆหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะ แต่ว่าก็สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ หรือว่าคนที่เอออาจจะไม่ทราบว่าตรงเนี้ยมันมีเยอะๆก็สามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ได้นะ แต่ว่าพัดเนี่ยจะแยกเป็น part part ไปนะคะ อันนี้จะขอให้เป็น part แรก อี พี แรกนะคะ สำหรับทรัพยากร เพราะว่ามันเยอะมากนะ ไม่สามารถที่จะรวมมาในคลิปเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นมันคือมันจะยาวเกินไป เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้จุดเกิดของแต่ละอย่างเนี่ย พัดก็จะ mark อ่า เป็นวินาทีไว้ให้นะคะ จะได้ดูง่ายๆใต้คลิปเลยเนาะ สำหรับตอนนี้ก็ไปชมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จุดแรกนะคะก็จะเป็นจุดเกิดของพริกไทยนั่นเองนะคะ สำหรับจุดเกิดของพริกไทยเนี่ยจะมีด้วยกันสองจุดด้วยกันนะคะ จุดแรกเนี่ยจะอยู่ที่ทะเลทรายค่ะ ด้านบนนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่อยู่บนภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำนะคะ ที่ใครๆหลายคนชอบมันตกกุ้ง lobster ตรงนี้นั่นเอง ก็อย่าลืมเปิดหมีในการฟาร์มด้วยนะ ทุกคนจะได้ของเบิ้ลนะคะ มันก็จะได้เยอะไปอีก ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านล่างของภูเขานะคะ บนนี้เลยนะ แต่ยังอยู่ในโซนของ Bone Mountain เหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้าวโพดค่ะ สำหรับข้าวโพดเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนของ Bone Mountain หรือว่าทะเลทรายเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าน้องเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเต่าลาวานะคะ บริเวณภูเขาตรงนี้เนาะ นี่นะคะ จริงๆแล้วจุดเกิดข้าวโพดเนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าพัดจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยก็อาจจะไปตรงจุดนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผักโขมนะคะ สำหรับผักโขมเนี่ยจุดที่เกิดเยอะๆของเขาเนี่ยพัดแนะนำให้ไปเก็บที่เอ่อตรงเกาะรูปหัวใจนะคะ ข้างๆกับเสาสปริงเดย์ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจหรือว่ามองไม่เห็นภาพเนี่ยก็ดูตามแมปในภาพนี้ได้เลยนะคะ จุดต่อมานะคะ ก็เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยสามารถตามหาได้ตามแมปทั่วไปด้วยเนาะ แต่ก็ถ้าใครอยากได้แบบเยอะๆเร็วๆนะคะ ก็แนะนำจุดนี้เลยนะ ตรงบริเวณ เสาโกวอเล่นะคะ ก็จะมีน้องกระต่ายกระโดดดึงๆอยู่แบบนี้เนาะ จุดต่อมานะคะก็จะเป็นขิงนะคะ สำหรับขิงเนี่ยจะมีจุดเกิดด้วยกันสองจุดนะคะ จุดแรกเนี่ยจะอยู่บริเวณตีนเขานะ ถ้าเกิดว่าบินมานะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้เลย ใกล้ๆกับแร่ทองนะคะ ตรงนี้จะหาไม่ยากเพราะว่าจะเจอเป็นเหมือนธงหมีแพนด้านะคะ ลอยขึ้นมาให้เราเห็นง่ายๆเลยเนาะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะถัดไปด้านหลังนิดนึงนะคะ ก็จะมีเหมือนกันเลย มีป้ายหมีแพนด้านะคะ ดูตามแมปนี้ได้เลย ถัดเข้ามาใกล้ๆกับเสาเคฟฟอเรสต์ไปอีกนะคะ ก็จะเป็นส่วนของเห็ดนั่นเองนะ เห็ดนี่คือหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้า เพราะว่าผ่านก็จะเจอเยอะมากเลยนะคะ อยู่ข้างบนเสาเคฟฟอเรสต์เลยนะ ภูเขาแรกเลย ถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเห็ดแดงค่ะ เห็ดแดงเนี่ยจะเกิดบริเวณภูเขาน้ำแข็งนะคะ เชสโน ใกล้ๆกับบ่อน้ำที่เราไปตกปูกันนั่นเองนะคะ ตรงนี้ มันจะมีเป็นเหมือนกองไฟบัฟมาอยู่นะคะ ใกล้ๆ สำหรับเห็ดฟ้านะคะ พัดไม่แน่ใจว่ามีจุดที่เกิดเยอะๆไหมนะคะ แต่ว่าตัวพัดเองเนี่ยไม่เคยเห็นนะ พัดก็เลยจะแนะนำเป็นจุดที่เอ่อค่อนข้างเก็บได้ง่ายดีกว่านะคะ เพราะว่าตรงจุดนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดฟ้าค่อนข้างเยอะ ก็บริเวณเอ่อเกาะโอเบสไอแลนด์นะคะ ก็สามารถเดินเก็บได้เลย จุดแรกเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มีหมาป่าเกิดตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเก็บไปได้นะคะ แต่คือมันจะไม่ได้เกิดแบบเยอะๆนะทุกคน เพราะว่าพัดไม่เคยเจอจุดที่เกิดเยอะๆเหมือนเห็ดแดงเหมือนเห็ดธรรมดานะคะ นี่นะคะ ถัดมาอีกฝั่งนึงเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงที่มีน้องกิ้งก่าเลือดเกิดนั่นเองนะคะ ตรงบริเวณเนี้ยก็จะเกิดเยอะเหมือนกัน เราก็สามารถเก็บแล้วก็วนไปได้นะคะ อาจจะแบบเออแค่ตรงนี้ก็ได้นะ แต่วนไปที่แนวอื่นอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เยอะเหมือนกันก็คือตรงบริเวณบ่อน้ำที่ทะเลทรายนะคะ รอบๆบ่อเนี่ยก็จะมีเห็ดสีฟ้าเกิดรอบๆเลยนะคะ และอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่แนะนำเหมือนกัน แต่ก็จะลำบากนิดนึงเวลาเก็บนะคะ ก็คือบริเวณภูเขาโอทิวลิปนะตรงนี้ มันจะขึ้นอยู่เป็นแบบว่าเป็นบนหน้าผานะคะ ตรงนี้ก็ต้องปีนเก็บนิดนึง แต่ว่าก็ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดใครจะมาเก็บก็แนะนำจุดนี้ด้วยนะคะ หรือก็จะไปอีกจุดหนึ่งเนี่ย ก็คือบริเวณรอบๆคุกนะคะ ที่เกาะคุก อันนั้นก็จะเยอะเหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้อง มันต้องเดินเก็บนะ แล้วพัดก็ไม่ได้วางถุงนอนนะคะ เพราะฉะนั้นพัดก็เลยอาจจะไม่ได้แบบไปถ่ายให้ดูนะทุกคน คือเห็ดฟ้ามันไม่มีจุดเกิดที่แบบว่าเยอะๆในทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเน้นแบบว่าไปเก็บหลายๆจุดแทนเอาแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นถั่วเหลืองนะคะ สำหรับถั่วเหลืองเนี่ยเขาก็จะเกิดอยู่บริเวณใกล้ๆกับ เอ่อ ภูเขาน้ำแข็งนะคะ แล้วก็อยู่บนเสาสปริงเดย์ อันนี้ก็คือจำจุดกันได้เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครจะมาเก็บตรงนี้ รอบๆมันก็จะมีให้เก็บด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบเออเป็นกระจุกนะคะ แล้วก็ถัดมาข้างๆเนี่ยก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดที่เกิดถั่วเหลืองเหมือนกัน นี่แล้วก็เลื้อยมาได้เลยมาใกล้ๆนี่เอง ต่อมาก็จะเป็นน้องถั่วแดงนะคะ สำหรับน้องถั่วแดงเนี่ยจะเกิดที่ เอ่อ เกาะกิฟฟินนะคะ เกาะที่มีกิฟฟินเกิดใกล้ๆกับเสาเฮอร์เดอร์ตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจแบบเนี้ย ก็คือเราสามารถดูสัญลักษณ์แล้วก็ตามมาได้เลยนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะของ part นี้ก็คือเมล็ดโกโก้นั่นเองค่ะ สำหรับเมล็ดโกโก้เนี่ยจุดเกิดที่แนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นด้านล่างของภูเขาน้ำแข็งเฉดสโนว์เมลเทน ก็จะมีเกิดอยู่บริเวณใกล้ๆกับแร่เงินนะคะ จะเกิดกันเป็นหย่อมๆแบบนี้ แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะมีเกิดเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่เห็นภาพเนี่ยก็ตรงนี้เลยนะคะ นี่ ข้างบนนี้จะเป็นภูเขาน้ำแข็งนะ นี่นะคะ ถ้าเกิดแบบเออยังไม่รู้ตรงไหน มันค่อนข้างจะดูยากนิดนึงนะ ตรงจุดนี้ ก็ข้างใต้ภูเขาน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับแร่เงินนะคะ ก็จะเป็น หินก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ล้อมรอบ รอบๆก็จะมีเกิดนะคะ แล้วก็จะมีมันฝรั่งเกิดด้วย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับ part แรกก็ไม่อยากให้มันยาวจนเกินไปเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้จุดไหนเนี่ยก็รอติดตาม part ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้พัดก็ลาไปแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย